สวัสดีครับ มื้อนี้หนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นครับก็จะพาพี่ๆน้องๆมาเลาะป่าหามิมครับผม มื้อนี้ก็เป็นครั้งวันที่สองแล้วครับที่ออกมาหา มิมครับจักจะได้บ่ได้ก็มาเบิ่งนำกันเด้อครับผม มาหาตรงป่าที่เคยหาได้เมื่อปีที่แล้วนี่แหละครับ นี่ครับไปครับไปหาน้ำกันครับผม ครับเบิ่งตัวกินน้ำครับ แต่มีห้างมิมอยู่แถวนี้แหละครับ เบิ่งครับว่ามันจะไปทางไหน นะครับ จอดรถมอเตอร์ไซค์ไปบนบ่โดนครับนี่ครับมอเตอร์ไซค์ เจอฮังมิมครับฮังแรกครับนี่ครับเห็นบ่ครับย้อนแสงบ่ครับ นี่ครับ รถไก่ครับ ไปลุ้นเบิ่งครับว่าจะมีหัวน้ำบ่ครับ นะครับ <laughs> ลุ้นหัวน้ำปะครับ โอ้หัวน้ำเต็มอยู่ครับผม นี่ครับเห็นหัวน้ำปะครับ ยังไม่ปิดตาแต่ว่าหัวน้ำมีอยู่นะครับนะครับ ครั้งแรกครับผมนี่ครับหัวน้ำครับ น้ำใสเลยครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับรังแรกครับผม หาต่อครับ นี่ครับขึ้นไปเคยเบิ้งมุมจังหวัดพัดทินคลิปก่อนจะได้เห็นนะครับ สาธุนี่ครับเห็นรูปปูนปั้น อาจจะเป็นหลวงปู่แหวนครับ มันก็โศกมาลาบเพิ่นประจำนะครับเจอเพิ่นอยู่นี่ครับอยู่ในป่าครับ นะครับผม สาธุสาธุเฮลูกสุขมาเด้อมันหลวงปู่ หลวงปู่แหวนครับ ลักษณะเป็นป่าครับผม นี่ครับ หมุนเข้ามานะครับ ปลาเล่ง นะครับ เหลือเถาอะไรครับผม ไปครับ เจอแต่ห้างริมห้างครับผม ห้างพระท่าน หาเบิ้งแถวนี้เบิ้งครับเพื่อนมันอยู่ เจอจะมีห้างครับผม เจอจะพึ่งล้างนิ่มล้าง ครับหาจนเมื่อยแล้วครับ เจออยู่ห้างเดียวครับยังไม่ทันเจอเลยครับ หรือมาสังเกตว่าอ๋อเพิ่นมาปรับสภาพครับมาขุด มาขุดหนองครับมาขุดหนองใหญ่ครับนี่ครับขุดหนองใหญ่แล้วเพิ่นเอาดินมาเทนะครับแต่ก่อนเป็นป่าเลยครับนี่ เป็นป่ามิ่มก็เลยหายเบิดเลยครับ ปกติมาป่านี่ก็ได้หลายหังอยู่ด้วยครับ นี่นะ ดินเพิ่นมาเทถึงไว้ดินเหนียว ที่ขุด บึงใหญ่ไหมครับ เสียดายครับผม ไปครับไปหาอีกหน่อยครับไม่เห็นกันแล้วครับแล้วครับผม ครับข้างล่างนี่จะเป็นหนองครับที่เคยไม่ใส่พวกรอบกบครับ เพิ่งช่วงฤดูฝน นี่ก็แห้งไปหลายแล้วครับนี่ครับ ครับพื้นที่ครับ แล้วตรงนี้ครับที่เพิ่นปรับสภาพเปิดเลยครับ ปลาเลยหายไปแล้วครับตรงนี้ครับ <laughs> อดหาเมี่ยมนั่นครับสงสัยปีนี้ครับ ข้างในหาก็คงได้หาได้ทั้งนี้แหละครับ เป็นป่า กลางเดือนหาเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ เสียดายครับผม นะครับต้องพูดนะครับยังมีแต่มีหังใหญ่งามๆครับปีที่แล้วครับที่ได้ ปีนี้ปรับสภาพเบิดเลยครับ เสียดายครับผม <laughs> ครับ